สวัสดีครับ สวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับน้องเต๋าสวัสดีค่ะ
ดีจ้าดีจ้าโบ I have problem for you เดี๋ยว you อะต้องพยายามกำมือข้างไอ้กำถุงมือข้างขวาให้ไอยังไม่ต้องเขาบอกว่าเดี๋ยวไม่เนียน ให้กำกำเพื่อเพื่อจะหลบรอยแผลให้
นี่นางเอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะขอโทษ
เออแดดแรงมากเลยค่ะ
ด้วยบีมันมอง
มันแรดครับมันแรด
มันแรด
รู้ได้ยังไงคะเนี่ย พี่
ที่นั่งอยู่แถวโรงแรมไง
เด็ก
สิงห์ปทุมเนี่ย ยังขึ้นทางด่วนจากพหลแล้วอยู่ตรง
ใช่ นี่ไงหนูคิดแล้ว พี่ พี่คะ พี่เอาขาไอ้จีนเขียวรับปริญญาเรารับในมหาลัยเนาะ.